นำ partition มาใช้งานจริงนะครับ เนื่องจากว่า คอลัมน์ที่ใช้ในการแบ่ง partition นะครับ จะต้องเป็น integer เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราจะแบ่งตามวันที่วันเวลาอย่างเงี้ยจะทำยังไงนะครับ เนื่อง จากข้อจำกัดที่แบ่งเป็น integer นะครับ ผมก็แนะนำว่า เราต้องแปลงข้อมูลให้เป็น integer ให้ได้นะครับ นี้ในกรณีของวันที่นะครับ ในกรณีของวันที่เนี่ย ก็จะมีแนวทางในการแปลงเป็นตัวเลขอยู่หลาย ๆ วิธีนะ อันที่หนึ่งก็คือ ให้ใช้ฟังก์ชัน Unix timestamp นะครับ Unix timestamp ซึ่งจะได้ตัวเลขที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นตัวเลขวินาที นะอันที่ 2 คือใช้ unformat date คือเก็บเป็น integer ไป เก็บ integer ไปแล้วก็ เก็บวันที่นะครับเป็น integer เลย แทนที่จะกำหนดคอลัมน์เนี่ยให้เป็น date หรือ date time เก็บเป็นตัวเลขเลย แล้วก็เอาตัวเลขแบบนี้ไปเก็บ นะเอาตัวเลขแบบนี้ไปเก็บ เพื่อให้คอลัมน์นี้เป็น integer เวลาแบ่งก็จะไม่มีปัญหา นะครับ หรือไม่ก็เขียนสูตรประหลาดๆเพื่อให้ได้เป็นตัวเลข เช่น substring แล้วเอามาคูณอย่างนี้เป็นต้น substring แล้วคูณบวกลบคูณหารอย่างเงี้ยนะครับ ในกรณีของวันที่นะครับ partitioning เนี่ยเขา MySQL นะครับ optimize มาสำหรับ บางฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่เหมาะสมนะครับคือฟังก์ชัน year สมมติว่าอาจารย์จะแบ่ง partition ตามปี ใช้ฟังก์ชัน year คร่อมคอลัมน์ที่เป็น date ได้เลย นะ หรือ ใช้ฟังก์ชัน today today จะเปลี่ยนเป็นจำนวนวันแทน จะเปลี่ยนเป็นจำนวนวัน นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นวันเดียวกันแต่คนละเวลา ถ้ายังเป็นวันเดียวกันนะครับ แต่ยังเป็นคนละเวลาจะได้ค่าเท่าเดิม ก็คือ part ของเวลาจะไม่มีผลเลย จะมีผลเป็นวัน จริงๆแล้ว today เนี่ยเทียบเท่ากับ Unix timestamp นะ today นั้นเทียบเท่ากับ Unix timestamp แต่ว่า Unix timestamp ละเอียดเป็นถึงวินาทีเลย เลขมันจะใหญ่เกินไปนะครับ แต่ today นี้เป็นจำนวนวัน เพราะฉะนั้นก็ง่ายต่อการคิดนะครับ ทีนี้มาดูการเขียนนะครับ ตัวนี้ ถ้าสมมุตินะครับ คอลัมน์ที่เราใช้แบ่ง partition เป็น date แล้วก็ d date เราก็ แปลงตัว date เนี่ยให้เป็นอะไรครับ เป็น integer ก่อน โดยใช้ฟังก์ชัน to days to days นะครับ แล้วก็ value less than เปิดวงเล็บ เราก็เอาวันที่มาใส่ครับ โดยใช้ฟังก์ชัน to day เช่นเดียวกัน เพื่อให้เป็น integer เช่นเดียวกัน ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ก็คือเป็นเดือนๆไป อันนี้คือก่อนปี 2008 ก่อนปี 2008 P01 นะครับ ก่อนปี 2008 P02 เป็นเดือน 1 ปี 2008 เพราะว่าน้อยกว่าเดือน 2 วันที่ 1 นะครับ ก็คือเดือน 1 ทั้งหมด นี่ก็เดือน 2 อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้การ partition หลังจากที่เรา partition ด้วยฟังก์ชัน to days หรือฟังก์ชัน year แล้ว การ query ที่มีผลดี คือ query ที่เหมาะสมกับ partition ประเภทนี้นะครับ ก็คือ อย่างเช่นผมแบ่ง partition เป็นปีเนี่ย เงื่อนไขการเขียนจะไม่ใช่แบบนี้ การเขียนแบบนี้โดยใช้ฟังก์ชัน year นะครับ จะ partition pruning ไม่ได้ จะ partition pruning ไม่ได้นะครับ ก็คือจะเป็นการสแกนทุก partition อันนี้เขาบอกว่าใช้เวลา 2 วินาที เราจะต้องเขียนเป็นแบบ มากกว่าน้อยกว่า หรือไม่ก็ between นะครับ อันนี้เขาบอกว่า between ครับ พอเปลี่ยนจาก ฟังก์ชัน year นะครับ เป็นไม่ใช้ฟังก์ชันเลย เป็น between ใช้ระยะเวลาลดลง นะจาก 2 วินาทีเหลือไม่ถึงครึ่งวิ อันนี้แสดงว่ามีเกิด partition pruning เกิดขึ้น เกิด partition pruning เกิดขึ้นนะครับ ดูอีกทีนะครับ โดยปกติก็คือเครื่องทางด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับ ด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับต้องเป็นชื่อคอลัมน์เดียวๆล้วนๆ ไม่มีฟังก์ชันนะครับ ไม่มีฟังก์ชัน ถ้ามีฟังก์ชันแล้วมันจะเรียกใช้ index ไม่ได้ ในกรณีของ partition ก็ทำนองเดียวกันก็คือไม่เกิดการ pruning นะครับ ต้องเขียนแบบนี้ ถึงจะเกิดการ pruning หรือใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าก็ได้ ก็ pruning ได้เช่นเดียวกัน เนี่ยตัวอย่างที่ไม่เกิด pruning นะครับ คือใช้ฟังก์ชัน year from date พอเรา explain ออกมาดู ปรากฏว่าเป็นการหยิบข้อมูลจากทุก partition เลย นะครับไม่มีการ pruning เกิดขึ้น ทีนี้พอเปลี่ยนเงื่อนไขนะครับจาก year เท่ากับ1998 เปลี่ยนมาเป็น from เปลี่ยนเป็น between แทน เปลี่ยนเป็น between นะครับ ปรากฏว่าเหลือแค่2 partition เท่านั้นเอง แต่ว่า partition อื่นๆจะไม่มีการไปค้นข้อมูลละนี่ก็คือเกิด partition pruning เกิดขึ้น ผลลัพธ์ก็เลยเร็วกว่านั่นเอง ผลลัพธ์ก็เลยเร็วกว่า นะครับ แต่ละ partition ไม่จำเป็นต้องไซส์เดียวกัน อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ partition หนึ่งอาจจะเก็บข้อมูล 5 ปี หรืออาจจะเก็บข้อมูลแค่ปีเดียวก็ได้เนี่ยนี่ตัวอย่างครับ partition เก่าๆเงี้ยเก็บทีเดียว 5 ปีเลยนะตั้งแต่ 1980 เป็นต้นมานะครับ อันนี้ก็ 4 ปี 5 ปี ส่วน partition อื่นๆ ก็เก็บ partition ละ 1 ปี ก็แล้วแต่เราต้องการนะครับ ไม่จำเป็นว่า ต้องเท่าๆกัน แบ่งเป็นเดือนๆก็ได้นะครับ 12 เดือน ก็ใช้ฟังก์ชัน คือแบ่งเป็นไซส์เท่าไหร่ก็ได้ ตามแต่เราจะแบ่งนะครับ เดี๋ยวข้ามไปดูครับ อันนี้เป็นการตัวอย่างการเปรียบเทียบนะครับว่าดีขึ้น หรือเปล่านะครับ เมื่อเทียบกับตอนที่ยังไม่ partition นะครับ อันนี้เป็นอะไร <laughs> เขาทำ partition ไว้เป็นจำนวนมากนะครับ มี partition ทั้งหมด บนหน้าจอนี้เห็นถึง 61 partition นะครับ ถ้าเราสั่ง show create table เนี่ย show create table นะครับ เขาก็จะโชว์เรียงกันเป็นพืชเลย แต่เวอร์ชันใหม่ของเราเนี่ย แก้ไขเรียบร้อยละ ก็คือ 1 partition 1 บรรทัดทำให้อ่านง่ายขึ้น ตั้งแต่เวอร์ชัน5131 เป็นต้นไปนะครับ ก็คงไม่มีอะไรละนะครับ เดี๋ยวเราลองทำดูนะครับ ลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับ เดี๋ยวอธิบายแบบฝึกหัดนิดหนึ่ง ลองอันนี้จะให้ทำเองทั้งหมดนะครับ แต่ว่าจะ อธิบายโจทย์หรือแปลโจทย์ให้นะครับ อันที่ 1 อยู่หน้าสุดท้ายเลยนะครับ มี 9A กับ 9B นะฮะ 9A เป็น quiz นะฮะ ทำไมเราต้องการ partition นะครับ คำถามของคำตอบพวกนี้อยู่ท้ายบทนะครับ ก็ไปเปิดดูเองได้ นี้มาดูวิธีทำแล้วกันนะครับ
คำตอบ
ครับ
คำถามของคำตอบ <laughs> นั่น
ครับเอามาดูตรง 9B ดีกว่านะครับ ลองดูนะครับ ค่อยๆ ผมจะอธิบายนะครับ ลองทำความเข้าใจโจทย์ก่อนนะฮะแต่ละโจทย์เนี่ยเขามีจุดมุ่งหมายอะไรนะครับ ข้อ 1 นะครับ ให้สร้าง City 2 ที่มีคอลัมน์เหมือนกับ City เลย อันนี้เราทำได้อยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ like ได้เลยนะครับ แล้วก็ alter City 2 นะให้เป็น partition นะครับ ก็ใส่ parameter ของ partition เลย โดยให้มี 4 partition นะครับ เขาไม่ได้บอกชื่อชัดเจน เพราะฉะนั้นอาจจะตั้งชื่อว่า A B C D ก็ได้ นะครับ ตั้งชื่อว่า A B C D ก็ได้นะครับ หลังจากสร้างตารางที่เป็น partition table แล้ว ชื่อว่า city 2 แล้ว แบ่งออกเป็น 4 partition เสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้อ 3 ก็คือ insert ข้อมูล อันนี้ทำได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันที่ 4 ให้เข้าไปดูว่า City 2 เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นะครับ ไฟล์แต่ละไฟล์ใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็เปลี่ยน City 2 ครับ ให้กระจายแบบ key แทน ไม่ได้กระจายแบบ hash นะครับ กระจายแบบ key เพราะฉะนั้น เขาให้เลือกใช้คอลัมน์ ID นะครับ ในการจะกระจายแบบ key พอหลังจากกระจายแบบ key แล้วเนี่ย ให้ไปดูขนาดของไฟล์อีกครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้น กระจายแบบ key เนี่ยให้กระจายออกมาเป็น 3 partition เท่านั้นนะครับ แล้วดูว่าแต่ละ partition เนี่ยจะมีข้อมูลเท่าไหร่ ครับ ก็ประมาณนี้ง่ายๆไม่ยากนะครับ